ฮัลโหลสวัสดีคนวันนี้พบกับ Airphit Channel เช่นเคยวันนี้เราก็จะมาคุยกับเพื่อนอีกแล้วนะทุกคน ว่าเขาเรียนคณะเนี้ยเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเรียนคณะอะไรเพื่อนบอกแล้ว แต่เราก็ลืมเราไปดูกันเลย ไปคุยกับเขาเลยโทรหาอยู่ปะสวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยจ้า
ค่ะชื่อชื่อสแตมนะคะชื่อจริงชื่อว่าปีพิสุทธิ์ศรีทัศน์อยู่มศวค่ะคณะศึกษาศาสตร์
สาขาอะไรอ่ะ
สาขาการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชนเป็นเอกคู่แล้วก็เรียนคู่กับวิชาภาษาอังกฤษค่ะ
โอ้เอกคู่เป็นไงอ่ะ
ก็ก็แบบว่าก็เรียนเรียนสองเหมือนเรียนสองเอกอะแต่ว่ามันแบบอยู่ในหลักสูตรเดียวอะ
อ๋อ
ก็คือแบบเรียนพัฒนาชุมชนไปด้วยแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษไปด้วยอะอืม
อืมแล้วจบมาได้ใบปริญญาเดียวปะ
มัน ได้ปริญญาเดียวแต่ว่ามันจะแบบมีสองเอกอะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าได้ได้สองใบปริญญา
แบบสายงานเราก็จะกว้างขึ้นอะไรอย่างนี้
อืมทำไมถึงเลือกเข้าคณะนี้
ก็คือแบบว่าคือย้อนไปตอนม หก เลยนะคือตอนแรกอะคือยังไม่ยังไม่รู้เลยว่าจะเป็นอะไรแน่เว้ยแล้วคราวนี้ก็แบบว่ารอบสองใช่ไหมรอบสองก็แบบคือมันแบบต้องคิดได้แล้วใช่ไหมเพราะตั้งแต่รอบแรกมันควรคิดได้ตั้งแต่รอบแรกแล้วแหละเออก็แบบก็พยายามไปหาข้อมูลนะว่าแบบจะเป็นอะไรดีวะแบบว่ามันมีเอกการศึกษาเพื่อพัฒนาชุมชน
เออ อือฮะ
แล้วคราวนี้แบบคือตอนนั้นอะมันแบบมันดูน่าเรียนมากเลยนะเว้ยแต่ว่าตอนนั้นอะหลักสูตรมันเป็นหลักสูตรเก่าห้าปีใช่ไหมแล้วก็แบบเวลาฝึกสอนนะแบบได้ไปต่างจังหวัดแบบไปต่างไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันดูดีอะเออมันดูน่าสนุกดีอะเออก็เลยแบบ
อืม อืม
เข้าเลย
อ๋อ
ก็เลยยื่นยื่นไปรอบสองแล้วก็ติด
อ๋อ
เออ
แล้วเออเตรียมตัวยังไงอ่ะเพราะว่าแกแกเพิ่งค้นหาแกเจอป่ะช่วงมหกแล้วแกเตรียมตัวทันเหรอ
ใช่ จริงๆก็แบบว่าคือคือมันด้วยความที่แบบมันยังไม่รู้ใช่ไหมว่าตัวเองอยากเป็นอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
ก็คือแบบแต่แต่ว่ารู้แล้วแหละว่าจะไม่เอาแบบพวกฟิสิกส์คณิตแน่ๆอะเออก็เลยแบบเออไม่ไม่เอาไม่อ่าน
หนีกันไปใช่ป่ะ
<laughs> เออไม่อ่านพวกนั้นเลยแล้วคราวนี้ก็เลยแบบว่าอ่านอ่านแบบว่าวิชาอื่นอะแบบไทยวิทย์อะไรพวกเนี้ยแต่ว่าเออแล้วคราวนี้ก็ก็มีไปเตรียมแพทครูด้วยแพทห้าเออเตรียมไว้แบบเผื่อเผื่อไว้อะเนาะแบบเพราะยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรแน่อะแล้วคราวนี้ก็เลยไปไปสอบแพทห้าแต่ว่าที่แบบที่มันใช้จริงๆสำหรับการยื่นอะมันใช้แค่
อือ ฮึ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
port แล้วก็เป็นคลิปวิดีโออะแล้วคราวนี้ก็แบบมีบอกเกรดมีบอกคะแนนอะไรนิดหน่อยอะแต่ว่าที่เข้าเอกสองอะเอกเอกอังกฤษอะนั่นแหละมันต้องใช้วิชาสามัญเออ
อืม อ๋อ
ก็แล้วแต่เกณฑ์ของมหาลัยอีกทีว่ากำหนดไว้เท่าไหร่
อืมมันแล้วแต่ปีใช่ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วคิดว่าการเรียนของมัธยมกับมหาลัยแตกต่างกันมากไหมอ่ะ
สำหรับเขาคือแบบมันแตกแตกต่างมากอะเพราะว่ามันเป็นยุคโควิดใช่ไหมแล้วแบบ
<laughs> ยุคใช้คำว่ายุคโควิด <laughs> เหมือนยุคหินยุคใหม่หินใหม่หินเก่าเลยวะ
เออ เออนั่นแหละคือแบบ
เออ
<laughs> ก็แบบมันมีโควิดใช่ไหมก็เลยแบบของเขาอะคือตอนแรกเขาแบบเขาตั้งใจมากว่าจะได้เรียนมหาลัยแน่ๆแบบได้เข้ากรุงเทพได้ไปเที่ยวได้นู่นได้นี่อะไรเงี้ยแต่แบบ
อ่าฮะ อืมแพลนไว้แล้ว
สุดท้ายคือแบบออนไลน์ออนไลน์ตั้งแต่เทอมแรกอะแอร์ คือแบบ
อ๋อ
จนปัจจุบันตอนเนี้ยเทอมสองแล้วอะก็ยังออนไลน์อยู่อะยังไม่เคยไปเรียนที่มหาลัยเลยอะแบบโอ้
ใช่ไง ยังไม่ไปเหยียบมหาลัยเลยเหรอ
เศร้า มีมีบ้างมีไปตอน open house อ่ะเออแต่ว่าไปเรียนนี่แบบไม่เคยเลย
อ๋อ อ๋ อ อืมแล้วเขาเรียกว่าอะไรรุ่นแกรับกี่คนนะ
เสียดายอยู่ รุ่นเขาเหรอในเอกอะตอนเนี้ยตอนเนี้ยมีเอ้ยตอนเริ่มแรกเลยอะมียี่สิบสองคน แต่ว่ารับนี่ไม่ชัวร์ว่ารับเท่าไหร่นะ
อ๋อมันแล้วแต่ปี
แล้วคราวนี้ก็แต่ว่ามันอืมตอนนี้มันมีเพื่อนออกไปแล้วสองคนก็เหลือยี่สิบคน
อ๋อ <laughs> ยังมีคนออก
คือแบบเอกน้อยมากคนน้อยมาก
อ๋อ อืม
มันเพิ่งเปิดด้วยไงแบบเปิดอยู่ไม่กี่ปีอะเพิ่งเปิดไม่กี่ปีอะรุ่นเขาเป็นรุ่นที่สาม
อ๋อ
อืม
เป็น
ใช่
รุ่นใหม่เป็นเออเป็นคณะใหม่
ใช่ อืม
แล้วโอ้ยจะถามว่าสังคมในมหาลัยยังไงก็ยังไม่ไปมหาลัย
<laughs>
<laughs> อ่างั้น
เอ้ยแต่ว่าแบบว่าเท่าเท่าที่คุยกับเพื่อนในแบบออนไลน์อย่างเงี้ยเออเพื่อนเพื่อนก็ดี
อ่าฮะ เออ
อัธยาศัยดีอืมื
อ ม แล้วค่าเทอมแพงไหมอ่ะ <laughs> เรียนสองอีก
มันถือว่าแพงไหมวะ
ไม่รู้สิ
ก็ประมาณประมาณสองหมื่นนั่นแหละเออ
อ๋อ
อืม
แล้วเขาเรียกว่าอะไรจบ
แต่ว่าถ้า
หึ
ถ้าเกิดว่าคิดว่ามันแพงไหมอะสำหรับไม่ได้ไปเรียนมหาลัยอะแล้วแบบต้องจ่ายสองหมื่นอะเขาว่าแพงนะ
อ๋อใช่มันเรียนซูมนี่หนาเนาะ
เออ ใช่
<laughs> แล้วคิดว่าจบมาแบบยกเว้นครูมันเป็นต่อด้านอื่นได้อีกไหมอะได้ search ได้หาไว้ไหม
ก็เป็นแบบพวกพัฒนาชุมชนอะ
อ๋อ
อืม แนวแนวนั้น
อืม นั้น แล้วมีอะไรฝากถึงน้องๆไหมคะ
ก็ถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าจะเป็นอะไรนะคะรีบรีบหาตัวเองให้เจอแล้วคนนี้ก็จะได้แบบพยายามเตรียมตัวให้ทันแบบว่า
อืม
อยากเข้าอะไรก็จะได้แบบไปเต็มที่กับด้านนั้นเลยแล้วก็ถ้าไม่รู้จะเข้าอะไรจริงๆก็มาเข้ากับพี่ได้ค่ะ
<laughs> นะ
ศึกษาศาสตร์นะคะพัฒนาชุมชน
<laughs> อ๋อ
มาเป็นเอก <laughs> มาเป็นรุ่นที่สี่ห้าหกของพี่ได้นะคะน้องๆโอเคแค่นี้แหละ
เออ อ่า ขอสามคำให้กับคณะตัวเองหน่อย
ไม่อยากเรียนออนไลน์
<laughs> โอเคอันอันอันนี้น่าน่าจะสำหรับทุกคณะนะ
เทอมสามอ่ะ
<laughs> ไอไม่อยากเรียนออนไลน์เนี่ย
เออเออเออ
<laughs> โอเค
เออ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย